สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีมะแม ประจำเดือนเมษายน 2567 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามรับชมรับฟังกันว่าดวงชะตาของคนปีมะแมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นสำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้ว ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายในภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะของใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าอยากจะดูดวงชะตาให้ถูกต้องแม่นยำเลยนั้นผมแนะนำให้คุณดูดวงเป็นการส่วนตัวกับโหราจารย์หรือหมอดูท่านใดก็ได้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลยเริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนปีมะแมที่ทำงานประจำและรับราชการนั้น ในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงจังหวะขาขึ้นของคุณ เพราะว่าคนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาครับผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากทีเดียวในช่วงนี้นะครับบางคนนั้นได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับบางคนนั้นมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งนะครับและเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นตรงกับศักยภาพความรู้ความสามารถของคุณทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่ทำงานบริษัทเองก็เช่นเดียวกันบางคนนั้นมีข่าวดีเข้ามาครับบางคนนอกจากจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วบางคนยังมีโอกาสที่จะได้อย่างอื่นเป็นโบนัสแถมเข้ามาเช่นบางคนได้รถประจำตำแหน่งบางคนได้บ้านพักอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟัง สำหรับคนที่ทำธุรกิจในเดือนนี้นะครับคุณเองมีโอกาสดีๆเข้ามาเช่นเดียวกัน บางคนนั้นมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจ บางคนนั้นมีคู่ค้ามีคู่ลงทุนเพิ่มเติมนะครับแล้วบางคนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนให้โอกาสคุณในการทำธุรกิจทำให้ธุรกิจของคุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้าเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันคนทำธุรกิจครับ คุณอย่าเสี่ยงโดยไม่มีความรู้อย่าเสี่ยงโดยกันไม่มีการวางแผนนะครับในเดือนนี้คุณต้องหาความรู้เพิ่มเติมและวางแผนในการบริหารจัดการความเสี่ยงของคุณให้ดีนะครับถ้าคุณเตรียมตัวพร้อมคุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากเลยครับแล้วในเดือนนี้นะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จนั้นโอกาสธุรกิจที่ดีมีหลายตัวทีเดียว ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นธุรกิจออนไลน์ค้าขายออนไลน์ธุรกิจที่เปิดคอร์สการเรียนการสอนออนไลน์ธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับความงามนะครับธุรกิจเกี่ยวกับท่องเที่ยวนะครับธุรกิจที่เป็น organize ก็มาได้ดีทีเดียวในเดือนนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเป็นคนสำคัญที่สุดในการที่จะวางแผนในการที่หาความรู้เตรียมการที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ ต่อไปสำหรับนักเรียนนักศึกษานั้นในเดือนนี้ถือว่าดีนะครับ หลายคนทีเดียวที่พยายามไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมไปเรียนต่อไปโรงเรียนคอร์สต่างๆนะครับและผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชม บางคนนั้นอาจจะมีการสอบเข้าสอบแข่งหรือไป เพื่อจะปรับตัวเองยกระดับความรู้ความสามารถตัวเองให้สูงขึ้นและผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมมากครับเป็นโอกาสเป็นจังหวะทองของคุณทีเดียวแต่คุณก็อย่าสะเพร่านะครับและอย่าลืมอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะยิ่งส่งเสริมสนับสนุนคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปสำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำ ในเดือนนี้เป็นจังหวะเป็นโอกาสทองใช้คำนี้ได้เลยครับเพราะมีหลายคนทีเดียวที่จะไปสมัครงานแล้วมีโอกาสได้งานทำ แต่ในขณะเดียวกันผมต้องนำเรียนว่าคุณเองก็จะต้อง เตรียมความพร้อมของตัวคุณเองหาความรู้เพิ่มเติมให้มากที่สุดนะครับอย่าไปดุมๆเพราะผมบอกว่าดวงการงานดีแล้วคุณเดินดุมๆไปสมัครงานเลยอย่าทำอย่างนั้นนะครับเพราะโอกาสผิดพลาดมันมีอยู่แต่ถ้าคุณหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาตัวเองตั้งแต่บุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมให้พร้อมด้วยแล้วไปสมัครงานด้วยความมั่นใจ ไปถึงบางคนถูกสอบสัมภาษณ์เลยครับถ้าคุณพร้อมคุณทำได้ดีและคุณจะได้งานทำสมดังที่คุณหวังและตั้งใจนะครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องการเงินนะครับ สำหรับเรื่องการเงินนั้นคนปีมะแมคุณดวงชะตาเกี่ยวกับการเงินดีเหมือนกันนะครับบางคนนั้นนอกจากจะมีรายได้จากงานหลักยังมีรายได้จากงานเสริมคนที่ทำธุรกิจนะครับเรียกว่าช่วงนี้คิดดีพูดดีเงินยิ่งเข้าครับ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสทองที่จะไขว่คว้าการเงินนะครับ บางคนนั้นมีโอกาสอาจจะได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สิน เข้ามาในช่วงนี้ด้วยถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณเกี่ยวกับการเงินแต่คุณก็ต้องบริหารจัดการดีๆต้องรู้จักรัดเข็มขัดนะครับวางแผนดีๆอย่าสุรุ่ยสุร่ายอย่าซื้อความสุขมากเกินไปเดี๋ยวเงินจะขาดได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าการเงินสะดุดแล้วมันจะแก้ไขได้ยากครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักสำหรับเรื่องความรักนั้นเรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดเลยนะครับสำหรับคนโสดนั้นคุณมีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกอกถูกใจมีโอกาสได้พบได้พูดได้คุย ได้สานสัมพันธ์นะครับบางคนมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นพ่อสื่อแม่สื่อ บางคนนั้นมีคนกลางแนะนำให้รู้จักกันแล้วบางคนนะครับอาจจะไปพบรักออนไลน์พบรักในขณะติดต่อประสานงานก็เป็นไปได้นะครับ แล้วคนที่คุณเจอในช่วงนี้เรียกว่าถูกใจคุณมากทีเดียวนะครับบางคนพบเจอและตกลงเป็นแฟนได้เลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันผมก็ต้องบอกต้องเตือนว่าไม่ได้แปลว่าคนปีมะแม่ทุกคนจะได้เจอคนดีหมดนะครับเพราะว่ามันยังขึ้นอยู่กับวันขึ้นอยู่กับปีเกิดขึ้นอยู่กับเดือนขึ้นอยู่กับชื่อสกุลอีกนะครับที่เข้ามามีอิทธิพลต่อดวงชะตาของคนเรานะครับแต่ในภาพรวมนั้นถามว่าดีหรือไม่ดีครับ ต่อไปเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักในเดือนนี้ได้ดูแล take care กันดีเอาอกเอาใจช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันดีนะครับมีหลายคู่ทีเดียวที่ตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีหลายคู่มีการวางแผนที่แต่งงานกันด้วยผมก็ขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าด้วยเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องมงคลเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับชีวิตคนเรานะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ ในเดือนนี้หลายคู่มีข่าวดีเข้ามาครับมีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาในครอบครัวและทำให้คุณมีความสุขมากทีเดียวนะครับได้ดูแลเอาใจช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน take care กัน หลายคู่นะครับที่มีกิจกรรมดีๆทำร่วมกันบางคู่มีการวางแผนที่ไปต่างที่ต่างถิ่นนะครับแล้วทำให้คุณมีความสุขได้ทั้งครอบครัวด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เองก็เข้ามามีอิทธิพลมีส่วนร่วมในความสำเร็จในความสุขของคุณด้วยถือว่าดีมากทีเดียวนะครับ สำหรับเรื่องสุขภาพนั้นนะครับคนปีมะแมในเดือนนี้คนที่เคยเจ็บป่วยเคยมีปัญหาจะได้พบหมอดีและยาดีมาทำการรักษานะครับส่วนคนที่สุขภาพปกติดีอยู่ในเดือนนี้นะครับดูเหมือนสุขภาพของคุณแข็งแรงทั้งกายทั้งใจดีนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ID Line ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้คุณประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก แล้วอย่าลืมนะครับแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยเพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหาและบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้วนะครับจะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอนขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ